ข่าวด่วนครับทุกคน หลายคนอยากให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสพูดถึงคลิปนี้นะครับ ต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยมีเหตุชุลมุนหน้าประตูสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ให้ภาพบรรยายเลยครับทุกคน โอ้โห คน180,000นะครับ เป็นปรากฏการณ์อีกแล้วครับทุกคนดูสิครับ โอ้โหอัญญะมาก นะครับ นี่คือจากช่องพ่อการชัยนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่ายุคนี้เนี่ยเราต้องให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงจริงๆนะครับทุกคนเนาะ ไม่ว่าจะไปงานไหนทุกคนดูสิครับ คนแห่ไปดูหมอลำสาวน้อย คนแห่ไปดูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ และเมื่อคืนนี้อุ้มอิ้มจะขึ้นภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนดูครับ คือโอ้โห คนเข้าไปถ่ายรูปอุ๋งอิ๋งด้านหน้าเวทีคือเยอะมากๆนะครับทุกคนเนาะ กระแสน้องแรงไม่แผ่วเลยจริงๆครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ยิ่งเกิดดราม่าคนยิ่งสงสารน้อง ยิ่งเกิดดราม่ากระแสยิ่งปังครับทุกคน แต่ก็ไม่อยากให้เกิดบ่อยๆนะครับทุกคนเนาะ อุ้มอิมก็สงสารน้องเช่นเดียวกันนะครับ นี่เลยครับทุกคนบรรยากาศด้านหน้าเวทีกับการขายบัตร เห็นบอกว่ากี่บาทนะครับทุกคนเมื่อคืนนี้คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ เมื่อคืนนี้บัตรของสาวน้อยเพชรบ้านแพงกี่บาทครับ โอ้โห ทุกคนขนลุกเนาะ เนี่ยดูทุกคนครับ ดูคุณพ่อคุณแม่ที่เขามาดูหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือ ต้องมารุมแบบนี้นะครับ โอ้โห บางคืนเนี่ยหรือว่าบางงานนะครับ เกิดมาแล้วเกิดเหตุมาแล้วก็คือบัตรไม่พอขาย คือต้องบอกแบบนี้นะครับ บัตรไม่พอขายจริงๆ และเนี่ยสังกะสีแตกครับทุกคน และอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับ เห็นบรรยากาศเมื่อคืนนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่า นะ คนไปยืนถ่ายรูปอุ๋งอิ๋ง คนไปมอบรางวัลน้ำใจให้กับน้องด้านหน้าเวทีคือเยอะมากๆนะครับ เมื่อคืนนี้เป็นคืนที่ไม่มีกลุ่มปิดเนาะทุกคนถูกไหมฮะ เพราะว่ายูทูบเบอร์เนี่ยสามารถเข้าไปถ่ายได้ เนี่ยฮะทุกคนดู ใช้ระยะเวลาเป็นชั่วโมงนะครับ กว่าคนจะเข้าเสร็จเนี่ย อุ้มอิ่มคิดว่าเกินอีกนะ เกินหลายชั่วโมงด้วยซ้ำครับทุกคน นี่คนหลั่งไหลกันเข้ามาทั่วทุกสารทิศนะครับ โอ้โห เมื่อคืนนี้อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นถูกไหมฮะทุกคน ใช่ไหม เมื่อคืนนี้อยู่ที่ขอนแก่นนะครับ โอ้โห ทุกคนดู นะครับ ต้องบอกว่างานนี้นะ คืองานเนี้ยคือต้องบอกว่าคนที่รับสหอหรือว่าผู้ที่รักษาความปลอดภัยหน้าประตูเนี่ย คือถ้าจะมางานสาวน้อยเนี่ย คือต้องคิดแล้วคิดอีกนะ คืองานหนักเลยนะครับ ทุกคนดูสิครับ นะให้ภาพบรรยายนะครับ ให้ภาพบรรยายเลย ให้ทุกคนดูนะครับ แล้วทุกคนมาด้วยความสุขอะ หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส คือต้องอุ้มอิ่มข่าวกระแสสังเกตแบบนี้นะทุกคน คือเวลาที่ FC แฟนคลับไปต่อคิวแบบเนี้ย คือถ้ารอนานแบบนี้บางคนไม่ดูนะถ้าหมอลำไม่ดีจริงอ่ะคือหน้าบูดหน้าเบี้ยวเลยนะแต่นี่คือทุกคน ยิ้ม เพื่อที่อยากจะเข้ามาดูหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วดีใจไปกับ องค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะทุกคนที่เขาหลั่งไหลกันเข้ามาแบบนี้แล้วทุกคนดูหน้าตาแต่ละคนคือแบบ อยากที่จะมาดูอุ๋งอิ๋งอ่ะ นะครับ เนี่ยคือเขาแบบอยากที่จะมาดูน้องอ่ะ โอ้โห ทุกคนดูคิดดูสิแล้วพ่อค้าแม่ขายอยู่ข้างหน้าพ่อค้าแม่ขายที่เขามาขายของกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงดีใจกับเขาครับทุกคนต้องบอกแบบนี้ดีใจกับเขาที่เขาได้ขายของบางคนบอกว่าขายหมดหม้อเลยโอ้โหดูครับ คือขายหมดหม้อทุกวันนะครับบางทีไม่พอต้องเอามาเพิ่มอีกนะครับแม่ค้าพ่อค้าบางคน คือจากที่ตัวเองขายดีอยู่แล้วเนี่ยบางคนไปชวนเพื่อนมาขายโอ้โหทุกคนดู บางคนคือไปชวนเพื่อนนะฮะมาขายของแบบว่า ด้วยกันน่ะคือปกติแล้วเนี่ยการขายของก็ต้องแบบว่านะฉันจะต้องแบบฉันกลัวเธอขายดีกว่าอย่างเงี้ยฉันดูคนผู้สูงอายุก็มานะฮะ วัย 70-80 มาหมดเนาะอยากมาดูอุ๋งอิ๋ง อยากมาดูลูกสาวอุ๋งอิ๋งนะฮะมากันเยอะมากแล้วก็ต้องบอกว่าอย่างที่อุ้มพูดไปว่า อย่างที่อุ้มอิ้มพูดไปว่าแม่ค้าเขามีเพื่อนเขาชวนกันมาขายของแบบเดียวกันนะทุกคนคิดดูสิ ขายของแบบเดียวกันนะแบบขายก๋วยเตี๋ยวเธอมาขายก๋วยเตี๋ยวกับฉันสิโดยไม่กลัวว่าเพื่อนจะขายดีกว่าเพราะทุกคนดูอะไรดูคนแต่ละคืนที่ไปดูสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับไม่พอขายอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตั๊กกะตงตั๊กกะแตนทอดไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับหลายซอยมากๆทุกคนอุ้มอิ้มได้มีโอกาสนะครับเข้าไปงานสาวน้อยหลายครั้ง เราสังเกตว่าจนเราหลงอ่ะบางทีอ่ะ นะครับจนอุ้มอิ่มหลงนะบางทีอ่ะต้องบอกแบบนี้นะครับ คือเราหลงจนแบบ ได้เขาเรียกว่าอะไรนะได้ให้พี่ออสมาส่งวันนั้นซึ่งเป็นงานเขาดาวเนาะ นะครับ ดูแล้วทุกคนยิ้มแย้มชูบัตร นี่แหละครับทุกคนคือความสุขของประชาชนจริงๆสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำได้แล้วนะครับทุกคน สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำได้แล้วจริงๆนะครับ กับการเป็นซอฟต์พาวเวอร์นี่แหละคือซอฟต์พาวเวอร์ตัวจริง นะครับดีใจกับบอสโจเนาะดีใจกับอุ๋งอิ๋งนะครับดีใจกับทุกคนในองค์กรที่ทุกคนดูนี่คืออุ้มอิ่มเนี่ยเปิดมาเนี่ยหลายนาทีแล้วนะคนยังเข้าไม่หมดทุกคนดู แล้วด้านหลังอีกคือแน่นไปหมดเลยนะครับโอ้ขนลุกเนาะขนลุกทุกคนขนลุก คืออุ้มอิ่มขออนุญาตนะถ้าไปงานแบบนี้อุ้มอิ่มขอชิงเข้าก่อน นะ โอ้โห แน่นต้องบอกอย่างนี้เลยครับว่าแน่นจริงๆ นี่แหละทุกคนเป็นกลายเป็นหมอลำมหาชนไปแล้วสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ หมอลำขวัญใจมหาชน นะครับเป็นหมอลำขวัญใจมหาชนไปแล้วนะครับ ปังมากต้องบอกแบบนี้ว่าปังมากทุกคนไม่รู้ว่าจะอธิบายคำไหนดูยูทูบเบอร์ก็มาถ่ายบรรยากาศที่คนรุมหลั่งไหลกันเข้ามาแบบ โอ้โหดู เนี่ยคุณตาคุณยายเนี่ยมาดูอุ๋งอิ๋งนะนี่มีแต่รุ่นแบบนี้เลยเนี่ยมาดูอุ๋งอิ๋ง FC อุ๋งอิ๋งของแท้เนี่ยฮะ FC อุ๋งอิ๋งทั้งนั้นเลย นะครับเป็นปรากฏการณ์จริงๆเนาะทุกคนเป็นปรากฏการณ์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจริงๆแล้วก็กระแสน้องไม่มีแผ่วเลยจริงๆครับต้องบอกแบบนี้ โอ้โห ดู อันนี้จากช่องพ่อการชัยนะครับ จากช่องพ่อการชัยใครที่อยากดูเนาะบรรยากาศสดๆเนี่ยไปดูได้เลย นะครับโอเคนะครับทุกคนก่อนจากไปคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้ ใครขนลุกแบบอุ้มอิ่มบ้างกับเหตุการณ์นี้คอมเมนต์มาหน่อยแล้วก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้อุ้มอิ่มข่าวโอ้โหทุกคนดู โอ้ แน่นมากฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับรักทุกคนนะครับ